ผ่านความลำบากมาเยอะ อือหือ ก็ อือหือ <laughs> ขอบคุณเนอะ
<laughs> ข่อยยังเป็นคนหวานว่าเป็นพี่น้องครับผม ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุกูสุคนเด้อครับผม วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับครบรอบ วันแต่งงานสิบสองพฤษภาบูมน้อยกับพี่หมวยเริ่มรู้จักกันตั้งแต่ปีห้าแปดปีห้าแปดตอนนั้นคบกันแบบพี่สาวน้องชายนะครับเพราะว่าเรารู้จักกันอยู่ในวงการก็คือบูมน้อยเป็นนักร้องนะครับทีนี้พี่หมวยก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตก็เลยเจอบูมน้อยนะครับตอนนั้นก็ยังคบกันแบบพี่สาวนะครับน้องชายนะครับหลังจากกลางปีห้าแปดเดือนมิถุนาบูมก็ได้บวชนะครับ บวชแล้วก็พี่หมวยเป็นคนไปถือหมอนให้บูมน้อยนะครับตอนที่ถือหมอนเราก็ยังนับถือกันแบบพี่สาวน้องชายอยู่นะครับตามหลักโบราณเขาบอกว่าใครเป็นคนที่ถือหมอนให้คนนั้นจะเป็นแฟนกันนะครับตอนนั้นเราก็ยังไม่เชื่อนะครับผมเพราะว่าวันที่บูมน้อยบวชพี่หมวยก็ไปทำอาหารช่วยเมื่อเดือนมิถุนาห้าแปดนะครับบวชมิถุนาแล้วก็ศึกเดือนตุลานะครับศึกเดือนตุลาออกมาปุ๊บบูมน้อยก็ยังไม่มีใครนะนะครับ บูมน้อยก็เลยโทรมาคุยกับพี่หมวยนะครับตอนนั้นก็คือเราทั้งสองคนนะครับ มีปัญหาเรื่องความรักนะครับก็เลยโทรปรึกษากันเรื่องความรักนู่นนี่นั่นนะครับเมื่อปีห้าแปดจนถึงปีห้าเก้านะครับก็ยังคบกันเป็นแบบ พี่สาวน้องชายกันอยู่นะครับพี่น้องครับผมไปปีห้าเก้าเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราคุยถูกคอกันนะครับพี่น้องครับผมบูมน้อยก็เลยให้พี่หมวยเนี่ย มาขับรถให้นะครับผมมาเป็นพนักงานขับรถนะครับมาเป็นมาเป็นแฟนคลับนะครับตอนนั้นคือเอาตรงๆบูมบูมน้อยเนี่ยเป็นนักร้องแล้วก็มีงานเกือบทุกวันเนาะเดือนหนึ่งจะมีประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับพี่น้องนะครับพี่หมวยก็เลยไปขับรถให้มันก็เลยเริ่มสานสัมพันธ์กันมานะครับบูมก็เลยขอพี่หมวยเป็นแฟนนะครับหลังจากนั้นมาเราก็เลยปีหกสิบนะครับ ก็เกือบไม่ได้แต่งงานกันเพราะว่า บูมน้อยคิดคือเราไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเยอะแยะมากมายพี่น้องครับผมเรามีรถเก๋งคันเดียวนะครับที่บูมน้อยเก็บหอมรอมริบนะครับซื้อมาได้นะครับผมบูมน้อยก็เลยขายรถเก๋งมาขอพี่หมวยนะครับหลังจากที่เราไปตลอนตลอนคอนเสิร์ตกันมาก็เลยขายรถมาขอพี่หมวยเมื่อปีหกสิบนะครับตอนนั้นเราก็ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะบานนี่หลังจากที่ขอกันเสร็จนะครับบูมน้อยก็เลยมา ขออนุญาตนะครับพ่อตาแม่ยายก็คือพ่อแม่ของพี่หมวยพากันลงไปเนาะ ลงไปทำงานที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเมืองใหญ่เราก็เลยเลือกที่จะไปทำงานที่เมืองขอนแก่นโดยที่ใช้รถพี่หมวยแล้วนะเพราะว่ารถบูมไม่มีแล้วเพราะว่าขายรถมาขอพี่หมวยแล้วนะครับแล้วก็ไปทำงานอยู่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งพี่หมวยเลิกงานห้าทุ่มนะร้านหมูกระทะร้านเดียวกันแต่บูมน้อยยังไม่เลิกบูมน้อยต้องล้างขัดกระทะต่อนะครับจนถึง ตีสามนะครับทำแบบนี้นะครับผมเป็นเดือนนะครับคือบูมน้อยรับทุกตำแหน่งอยู่ในร้านหมูกระทะร้านนั้นแต่ทีนี้ทำไปทำมาปุ๊บเฒ่าแก่เป็นเมาเหล้าไหมพี่น้องครับผมเฒ่าแก่เมาเหล้านะครับอยากว่าอะไรเราเขาก็ว่าทีนี้เราก็เลยเก็บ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 บอกเราก็เลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยหมวยทำแบบนี้มันไม่ไหวแล้วนะคือเราจะมาโดนเขาโขกเขาสับแบบนี้ตลอดจนบูมน้อยกับพี่หมวยตัดสินใจ ลาออก จากร้านหมูกระทะนะครับเพื่อที่จะ ไป เปิดร้านหมูกระทะแต่เรายังไม่มีเงินกันตอนนั้นลาออกนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะหมวยเราทำยังไงดีวะเราลาออกจากงานร้านหมูกระทะแล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่ามีสมบัติก้อนสุดท้ายอีกก็คือรถอีกคันหนึ่งก็คือเป็นรถของพี่หมวยรถเก๋งนะครับ เราก็เลยตัดสินใจนะเอารถเข้าไฟแนนซ์แต่พอเอารถเข้าไฟแนนซ์บูมกับพี่หมวยรอ กว่าไฟแนนซ์จะอนุมัติเป็นเดือนขณะที่รอหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับที่เราตกงานก็บูมน้อยก็เลยตัดสินใจ ไป รับจ้างร้านหมูกระทะได้ค่าแรงวันละสองร้อยห้าสิบบาทอีกร้านหนึ่งนะนะเพื่อที่รอเงินจากไฟแนนซ์น่ะมันยังไม่อนุมัติเราแต่เงินเราต้องกินต้องใช้ไงทั้งค่าห้องค่าหอทั้งค่าอยู่ค่ากินนะครับจุดต่ำสุดของชีวิตบูมน้อยกับพี่หมวย อ่า คือ เรามีสแตมเซเว่นไหมพี่น้องสแตมเซเว่นที่เราเก็บไว้อยู่ในรถนะมีประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับสแตมเซเว่นมีเงินอยู่ยี่สิบห้าบาททั้งเนื้อทั้งตัวแล้วก็มีสแตมเซเว่นอยู่สามสิบกว่าบาทบูมก็เลยไปเซเว่นกับพี่หมวยนะครับก็เลย ไปซื้อมาม่านะครับมากินนะครับแล้วก็เงินยี่สิบห้าบาทที่เป็นเงินสด ก็ไปซื้อลูกชิ้นนะครับที่เขาขายอยู่หน้าเซเว่นมาประทังชีวิตแต่เราก็ไม่กล้าโทรมารบกวนพ่อแม่นะครับเพราะว่า คือบูมน้อยเป็นคนที่ขอพี่หมวยไปจากพ่อแม่เขาแล้วเราก็ต้องดูแลผู้หญิงคนหนึ่งเออให้มันได้ดีที่สุดนะครับคือบูมน้อยไม่เคยรบกวนทางบ้านพี่หมวยเลยอยู่มาวันหนึ่งครับผมเราก็ได้รับข่าวดีครับ ธนาคารโทรมาอนุมัติวงเงินนะครับเราก็ได้เงินก้อนหนึ่งจากการที่เราเอารถเข้าไฟแนนซ์ไปเปิดร้านหมูกระทะครับพี่น้องครับผมแต่เงินมันก็ยังไม่พอครับเราก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมาอีกนะครับหมดไปเกือบ สามแสน เปิดร้านหมูกระทะเริ่มเปิดวันที่สิบสองสิงหาหกสิบนะครับเปิดมาเรื่อยๆธุรกิจ กิจการมันก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับตอนนั้นพี่หมวยเปิดร้านหมูกระทะได้สามเดือนนะครับพี่หมวยก็ท้องโอชานะครับตอนนั้นก็คือทั้งอุ้มลูกอุ้มท้องแล้วก็ทั้งเปิดร้านหมูกระทะทั้งดูแลคนไปด้วยนะครับเปิดจนถึงปีหกสองนะครับเราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วนะครับบูมน้อยก็เลยเซ้งกิจการนะครับกลับมานะครับเก็บเงินก้อนหนึ่งกลับมาแต่งงานกับหมวยนะโอชาได้ประมาณแปดเดือนนะครับที่เราไม่ดูแลร้านหมูกระทะต่อที่เราเซ้งกิจการมาเพราะว่า เออมันไม่มีคนดูลูกให้นะครับเราก็เลยเก็บเงินก้อนหนึ่งมาแล้วก็จัดงานแต่งนะครับก็อุ้มน้องโอชาเข้างานแต่งเมื่อสิบสองพฤษภาคมหกสอง นะครับหลังจากที่เราแต่งงานกันเสร็จเราก็ไปเปิดกิจการนะครับมาเปิดกิจการร้านข้าวต้มบาทเดียวร้านส้มตำก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บโควิดกำลังจะเข้านะครับโควิดกำลังจะเข้า แล้วบูมน้อยก็เลย ปิดร้านอาหารอีกนะครับ แล้วก็ตะเวนขายของตามงานประจำปีผลปรากฏว่าเราไปขายของตามงานกาชาดเราไปขายยำเราไปขายปลาหมึกย่างตามงานกาชาดไปสู้ค่าที่ค่าที่แต่ละที่นะครับคือที่ละสองสามหมื่นเราได้กำไรนะครับแต่เราไปเสียให้กับนายทุนนะครับ จนถึงกระทั่งแบบว่าไม่มีเงินค่านอนรีสอร์ทพี่น้องบูมกับพี่หมวยน่ะได้นอนหน้าฟุตบาทนะครับ ได้กางเต็นท์นอนหน้าฟุตบาทลินดาได้เดือนกว่าๆลูกคนที่สองก็ออกตามงานประจำปีครับพี่น้องครับเหลือเงินก้อนสุดท้ายไม่ถึงหมื่นนะครับก็เลยไปลงทุนขายปลาหมึกสุดท้ายครับพี่น้องเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับหอบลูกสาวไปขายของตามงานประจำปี เสือกไม่ได้ขายครับงานสุดท้ายมีเงินก้อนสุดท้ายแล้วอะ ซื้อปลาหมึกเสียบปลาหมึกไว้หมดเตรียมจะขายงานสุดท้ายแล้วผลปรากฏว่าโควิดเข้าครับ ของไม่ได้ขายครับพี่น้องครับผมเหลือเงินก้อนสุดท้ายแล้วเสือกโควิดเข้าครับ อืมแต่ก่อนมันเป็นโคโรนาเนาะ โควิดเข้าครับวันที่ยี่สิบแปดมีนาจำได้เลยเป็นยี่สิบแปดมีนาที่เจ็บปวดมากหอบลูกน้อยไปขายของไปขายปลาหมึกย่างมีเงินอยู่ไม่ถึงหมื่นก้อนสุดท้ายเสือกเอาไปลงทุนหมดพี่น้องเอาหมดเอาไปลงทุนหมด แช่ปลาหมึกไว้เต็มโฟมครับทีนี้เงินหมดแล้วครับบูมน้อยมีเงินอยู่ห้าร้อยเติมน้ำมันบูมน้อยก็เลยตัดสินใจไม่ตัดตัดสินใจไม่ได้ว่าเอ๊ะปลาหมึกที่มันเหลือเนี่ยเราจะเอาไปขายไหนได้บูมน้อยก็เลยตัดสินใจเอาปลาหมึกไปขายอยู่หน้าโรงหนังครับ นะครับ ระบายปลาหมึกออกไหมพี่น้องโควิดมันเข้าก็เลยได้เงินกลับมาอีกก้อนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นมาเราก็ ลงขายยำอยู่ที่ตลาดสดนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องพอลงขายยำอยู่ที่ตลาดสดธุรกิจขายยำก็ไปไปได้สวยไปได้ดีครับพี่น้องครับพี่หมวยรู้สึกยังไงกับบูมน้อยนะครับ
ผ่านความลำบากมาเยอะ อือหือก็ อือหือ <laughs> ขอบคุณเนอะ
<laughs> ใครยังเป็นคนหวานว่าเป็นพี่น้องครับผม เออนี่แหละคือชีวิตของบูมกับพี่หมวยเนี่ยลำบากกันมาเยอะเยอะแห้งนะครับเพราะฉะนั้นใครจะว่ามาว่าพวกผมเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ <laughs> คือชีวิตของเรานี่สอนคือมันมันสอนผ่านการลำบากมาเยอะไหมพี่น้องครับ ครับก็เราก็จะไม่ทิ้งกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนได้สู้ๆชีวิตนะครับอันนี้ที่เรามาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนที่ลำบากไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะหาว่าดราม่าเยอะนะครับโอเคครับพี่น้องครับผมขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมใครกำลังท้อแท้กับชีวิตขอให้สู้ๆนะครับพี่น้องเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับขนาดโคโรนาบูมกับพี่หมวยก็ยังผ่านกันมาได้นะครับพี่น้องครับผมสู้ๆนะครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคนที่แบบว่าไม่ทิ้งพวกเราเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับทุกคนถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบูมน้อยกับพี่หมวยทั้งหมดนะครับบูมน้อยจะไม่ทิ้ง เอฟ ซี ไม่ทิ้งผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ